นั่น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 
ไม่ใช่นะมุมพี่ยาว่าจะเปลี่ยน
มียาสุเอออย่างนี้แหละ นั่นไง
มันมัวว่ะ
นั่นไง
มุมนี้ก็ดีนะ
มุมนี้สวย
มุมนี้ก็จะน่ารักแก้มมันจะดี
ยิ้มเหลือแข้งแล้วยังไม่ได้อะ
ข้างน้อยจะหล่อเขาไม่ต่างหูแทนข้างน้อยมันจะหล่อเพราะต่างหูแต่ข้างนี้ก็จะแก้ม
ขยับน้องมาแอบมอง
คือที่รอนี่พอต่างหูใช่ไหม โอเค
ไม่มีต่างหูอะไรไม่หรอ เกี่ยวอะเนี่ย
ต้องเอาข้างที่มีต่างหูเท่านั้น
ข้างข้างโน้นดูดีมีต่างหู
แล้วกินข้าวมายังอ่ะ
ไม่ขยับไปไหนเนี่ยแล้วก็ขยับตามหนูนู่นน่ะ
กินข้าวสักมื้อยัง
เข้ามา
กินแล้วเขาไปซื้อมาให้
ใครซื้อมา
มาม่า
บิ๊กบิ๊ก
อ๋อเออใช่
ถ้าบิ๊กไม่มาก็เนี่ย อาหารเช้า
บิ๊กเอ้ยบายกินข้าวแล้วเราก็เอากลับได้
เอากลับ
เราก็ไปนั่งกินกัน
นี่ตา
ถ้าจะถ่ายใกล้กันกัน
เหมือนเมื่อวานถ่ายเนทใกล้อะเนทบอกว่าใกล้
ไกลไปไหม
ถ่ายขนาดนี้
เกรง
มุมหล่อ
พี่ยะ
อุ้ยน่ากลัวดิพี่ยะ
ลองไม่เคยถ่ายใกล้ว่ะ
มันมัวพี่ยะ
ทำไมที่คอไว้เป็นตลอดเลยไม่
ก็ไม่หายมันเป็นอย่างนี้แล้วตั้งแต่นู้นแล้ว
ไปเลยก็จับ
ก้มลงก็ได้ไหม
แล้วจะโชว์
แปลกนะ
จะเหงียนเพื่อ
หันหลังไปเลยดีกว่า
จะใกล้กันขนาดนี้
ดูหน้าดูหน้าดิ
ใต้ตาไปแล้ว
ไม่เป็นไรตอนนี้เขามั่นใจไงเขาไปหาหมอ
ยังหล่ออยู่
ดำเหรอ
เออ
เฮ้ยดี
นี่แหละปวด
ใบเงยหน้าใบ
คนนี้ดูคนนี้
โหด
ใบเงยหน้าหน่อย
ไหนวะ
ได้ใจป่ะโหดมาก
พี่ยะตลกอ่ะพี่ยะ
ก็เลยของฉันไปแต่ก็อยู่
นี่แล้วแล้วดูดิใกล้มากเกินไป
นี่แหละดูรอเลย
หนวดยาวกว่านี้จริงๆมันขึ้นไม่สวยทำไมวะ
พอดูของพี่ยะหน่อยสิ ใกล้แต่ว่าเรานี่เราใกล้เราก็ไม่ขยายไงมันก็จะออกมาชัดไง
ทำเป็นไม่เห็น
ทำไมทำไมเขาไปสอนกันขนาดนี้
เดี๋ยวดูหน้าแปลกๆไม่ใกล้ไม่ใกล้เองหรอกพอดีของฉัน
จริงๆแล้วนั่นถ่ายต้มหูใช่ไหมอ่ะ
ถ่ายติ่งหู
ไม่เจาะแล้วหูไม่เจ็บเป่งไงใครบอกไม่เจ็บไม่รู้
ไม่ได้ยิงเหรอ
เจาะข้างเดียว
โป๊ะเดียวอ่ะ
ไม่แต่ดูดิดูในกล้องเด็กว่าเรา
ก็ยิงไง
เจาะโคตรโหดอ่ะ
ก็ยิงโป๊ะเดียวอ่ะ
เอ็มบีเจาะเจาะแป๊บเดียวเอ็มบีจะไปเจาะอีกเนี่ย
ไปไปเจาะที่ร้านอ่ะ
ไม่เคยยิ้มเห็น
มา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 ถูถู
ไม่ไม่หัน
แทงเลยโว้
อย่างนั้นแหละ
เขายิงกันเร็ว
เอาวันนี้แทงเลยนะ
ก็ใช่ไงเขา
ไม่มีเอาเข็มแทงเลย
ใช่เขาก็เอาต่างหูใส่เลย
ไม่เราเข็มแทงก่อนแล้วมันจะนั่นไงมัน
มันหารูไม่เจอเพราะว่ามันเป็นเนื้อใหม่ไง
จริงเหรอ
ใช่ก็ต้องเอาอันนั้นใส่
รออะไรรูปเลย
โหดมากอะ
บอกแล้วใกล้
เห็นไหมในบ้านอ่ะที่มีแบบเลือดออกด้วยอ่ะ
เออ
นึกว่าเป็นหนอง
ดูดิมันยังไม่
ใช่มันเป็นที่โคนบางคนก็ไม่เป็น
มันแพ้ไง
แพ้
มันจะอักเสบทุกคนแหละ
อย่างใบอะเป็นพี่ก็เป็นถ้าเจาะหูใหม่ๆอะ
เจาะก่อนเข้าบ้าน
ไม่ไป
เจาะเข้าบ้าน
อยากจะรอ
รอเต็มที่เขา
ให้พี่ยา
ปกติไม่เคยเจาะเลยเจาะมาม่าด่า
ไปหาพี่ยาลูก
นิ่งๆไหวเลยจะรูปนี้ เฮ้ยตลอดเว้ย